เพื่อนเหรอ <laughs> เบอร์เบา ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ วันนี้มาส่งของครับเห็นรถเกี่ยว นะครับเจเจย อู้ อ๋อมีไหน บอยเจริญการช่างครับ บางเลนนครปฐมตู้แอร์ครับ โอ้รถจอดอยู่ครับ โอ้รถสวย รายละเอียดไม่รู้ครับเจ้าของมาอยู่ กรึงสีโกศัก สวยงามครับ ช่างบอยบางเลน ตู้เอครับนั่งขับสบาย โอ้ เครื่องเสียงเต็มลำเลยครับ ผ่านมาส่งของครับเลยเห็นจอดอยู่ โกดังครับ มากับลุงเครือวันนี้
เว้ยดาวคนมาเคยได้ยังนู้นยังจอได้ตรี
อะไรเนี่ยฮะ ฮะ
ดาวไม่ได้
ไม่ไหนแล้ว
อะไรนี่
ยอดได้นึกใจก่อน
ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ